สวัสดีครับ ชื่อออฟมารุตนพรัตน์นะครับ เป็นหัวหน้าวงสีหยดครับ สำหรับเพลงบางกอกน้อยนี้ ผม แต่งโดยอ้างอิงจากเรื่องจริงเลยที่ได้เคยอาศัยอยู่ ในย่านนั้นบางกอกน้อย ซึ่งอยู่มา10 กว่าปีฮะ ก็นำเสนอในรูปแบบละครเพลงเป็น musical นะฮะ เรื่องราวก็เกี่ยวกับ เล่าเรื่องเกี่ยวกับคู่รักที่ ไม่ได้เจอกันนานเพราะว่าช่วงสถานการณ์โควิดนะ แล้วก็หวังว่าคงจะทำให้ผู้คนที่ อาศัยอยู่ในย่านนั้นๆ รัก ชุมชนที่ตัวเองอยู่ผ่านเสียงแล้วก็บทเพลง ครับผม แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะก็เนี่ยตามนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ น้ำอัญชลีอิสมันยีค่ะ เป็นสมาชิกวงของสีหยดนะคะ แล้วก็เป็นลูกสาวของวงคีตาญชลีค่ะ สีหยดก็เคยทำเพลงประกอบหนังแม่นาค 3D นะคะ ซึ่งน้ำเป็นคนขับร้องเอง แล้วก็มีการแสดงสดหลายครั้งนะคะ ในหลายปีที่ผ่านมาในคอนเซปต์เพลงอาเซียนนะคะ ช่องทางการติดต่อสำหรับน้ำนะคะ ก็คือ Facebook ค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษนะคะ อัญชลีอิสมันยีนะคะ ก็ขอขอบคุณโครงการ CEA นะคะ ที่ทำให้เกิดเรื่องราวดีๆ เหล่านี้ขึ้นในช่วงวิกฤตที่เรายังไม่หลุดพ้นกันไป แต่เชื่อว่าเราจะผ่านพ้นมันไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล ตัวเอง
หรอ กี่เดือนแล้วเนี่ยที่ไม่ได้เจอกันอะ
ก็3-4 เดือนป่ะ
โคตรคิดถึงเลย
อืมรู้แล้วคิดถึงเหมือนกันแหละ
รีบมานะ
โอเคอยู่รถไฟฟ้าแล้วเนี่ยหิวด้วยเลี้ยงปะ
อืม เดี๋ยวไปรับปากซอย
สถานีต่อไป สถานีบางขุนนนท์ Next station บางขุนนนท์
กาลครั้งหนึ่งไม่นานมานี้ ท่ามกลางวิกฤตโรคร้าย และความวุ่นวายของสถานการณ์บ้านเมือง สังคมตกอยู่ในความเงียบเหงา รวมไปถึงคู่รักหนุ่มสาวคู่นี้ ที่ต้องพรากจากกันนานหลายเดือน
บ้านริมคลองบางกอกน้อยฉันอดใจเฝ้ารอคอยแทบไม่ไหวอาบน้ำแต่งตัวใช้ไหลจะพาเธอแว้นมอไซค์ขับรถคู่ใจขี่ไปด้วยกัน
จะพาไปไหน แดดร้อนรถมากมายขนาดนี้
จะพาไปดูที่ที่เธอไม่เคยไป
จะไปไหนล่ะ บอกมา
ย่านบางกอกน้อย มีเรื่องเล่าขานมานาน เธอรู้ไหม อยู่
อยู่ฝั่งทน
ฝั่ง ทน อยากล่องเรือดินเนอร์กันแค่เราสอ
ชมทิวทัศน์บ้านริมคลองสองฝั่ง
ง ริมคลองสองฝั่ง ให้เขาอิจฉากันทั้งบาง
นั่นเสียงอะไร
ขันลงหินบ้านบุกลางซอย
นั่นกลิ่นอะไร
กลิ่นน้ำมันไงหัวรถจากท้ายซอยฝากคลองฝั่งโน้นคือโรงเก็บเรือหลวงในราชพิธี
อยากไปวังหลัง โอท้องร้องเสียงดัง ขนาดนี้ จะกินก๋วยเตี๋ยวและเดินเที่ยวตลาด กินขนมให้สะใจ
ถั่วแปบหรือถังแตกเดีย
แต่อยากดูรองเท้า ดูเสื้อผ้าและเสื้อยา ดีไหม
ยาอะไรอ่ะ
แม่ฝากซื้อ
อ๋อ จะไปดูพิพิธภัณฑ์ด้วยกันไหม
อยากจะไปทุกที่ที่มีเธอและฉัน
ศิริราชไงเดี๋ยวพามาฝากคัน
บ้ารอถึงวันนั้นค่อยว่ากัน น่าเกลียดตัวเอง
ก็มันอิ่มนี่นา
งั้นเดี๋ยวเรียกเก็บตังค์แล้วเราไปเที่ยวกันต่อเนาะ
ไปไหว้หลวงพ่อโตวัดระฆังกัน เนี่ยอยู่ตรงนี้เอง
ย่านบางกอกน้อย มีวัดวาอารามมากมาย ทั้งวัดระฆัง วัดยาง วัดรวก วัดทอง วัดดง วัดดุสิต วัดละครธรรม วัดชิปะขาว วัดเจ้าอาม วัดในโรง
สาธุ
สาธุ เพลงอะไรอ่ะ เพราะจัง
บ้านเนินทำของ
โอ้เสียงก้องกังวานขนาดนี้
ตลาดพระนกหรือไปบ้านช่างหล่อ
พอเถอะพอ เหนื่อยแล้ว
กลับไปเถอะรัน เย็นนี้หาข้าวกินกัน อีกดีไหม
ยังอิ่มอยู่เลยอ่ะ ง่วงด้วย
ค่ำคืนนี้นอนบ้านฉันสักคืนนะ
แน่ รู้นะ คิดอะไรอยู่อ่ะ
จะพาไปนั่งริมฝั่งน้ำ
เออ ก็ได้ก็ได้ โทรหาที่บ้านแป๊บนะ
ให้เขาอิจฉากันทั้ง
เดี๋ยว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  อย่าเพิ่งอิจฉาพวกเขาทั้งคู่นะครับ ย่านบางกอกน้อยเนี่ย วันเดียวเที่ยวยังไงก็ไม่หมด มีทั้งแหล่งชุมชน ย่านการค้า สถานที่ประวัติศาสตร์ ศิลปะ การดนตรี และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ อีกมากมาย จะเล่าให้ฟังคงไม่ครบ โอเค ไม่ขัดจังหวะแล้วครับ ปล่อยให้เขาทั้งสอง มีความสุขณบางกอกน้อยตลอดทั้งคืน
ตัวเอง พรุ่งนี้อยากพาเขาไปไหนอ่ะ
ยังไม่รู้เลยอ่ะ ไปรอที่ทางช้างเผือกได้ไหม
อืม โกโบริก็มา
ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เราอย่าเมารัก สุดจะหักห้ามจิตคิดไหน ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่คืนเนี่ย ขอนอนตักตัวเองทั้งคืนเลยได้ไหมอ่ะ
อ้อนเก่ง
ให้เขาอิจฉากันทั้งบาง